สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็หลังฝนตกใหม่ๆครับนี่ โอ้โหอากาศก็เย็นดีครับที่มาหาเก็บนี่ครับผม ใบชะพลูครับนี่ โอ้ยอดกำลังมีแต่งามๆอ้วๆเลยครับนี่ ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามแบบบ้านๆมื้อนี้ครับ นะก็แต่ยอดอ่อนๆนี่ครับ โอ้มีหลายดีครับนี่ ยอดอ้วๆงามๆเลยครับนี่ นี่ อืมกลิ่นหอมดีมากครับผมใบชะพลูนี่ครับ มามาครับผมตอนนี้มาทำอยู่ทำกินยำคำน้ำกะทิ เทใส่กระทะครับนี่นี่กะทิกล่องครับ ป่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บๆมื้อนี้ครับผม ให้กะทิเดือดพอเป็นมันจักหน่อยนะครับ น้ำกะทิก็เดือดพอดีครับนี่ใส่พริกแกงลงไป เพิ่มรสจัดๆเข้าไปอีกจักหน่อยครับนี่ จะได้มีรสชาติเผ็ดๆอ่ามา ผัดให้เข้ากันครับก็น้ำหัวกะทิกล่องนี่ครับ ว่ากะทิมะพร้าวอยู่บ้านก็ เบิดแล้วครับเล่มบ่มีมะพร้าวธรรมชาติ จากต้นตรงๆนะครับก็ใช้ น้ำกะทิกล่องเอาครับนี่ก็แซ่บนัวคือกันนะครับผม นะผัดแต่กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับ โอ้ หอม ชวนหิวเลยครับนี่ใส่ ตีนหมูต้มเปื่อยครับนี่ใส่ลงไปเลย นิ่มๆดีครับบ่ต้องใช้เวลานานครับ เพราะว่าต้มให้เปื่อยเอาไว้ก่อนมันแล้วครับนี่ค่อย มาแล่เอาแต่ชิ้นเนื้อมาใส่ครับผม เมนูมื้อนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามแบบบ้านๆเฮ็ดนี่ครับ แกงกะทิ ขาหมูต้มเปื่อยใส่ใบชะพลูครับ หนาแซ่บหนานัวเลยครับกลิ่นหอมหวนขึ้นมาแล้วครับ อืม น่านี่ครับ เติมน้ำกะทิลงไปให้หมดเลยครับกะทิกล่องครับ อืมแต่นี่ทำเป็นส่วนหางน้ำกะทิครับ เพราะว่าบ่ได้ผสมน้ำเติมน้ำเปล่าลงไปครับนี่ เพิ่มความแซ่บความนัวขึ้นมาครับ นะจะได้รอให้เดือดครับผม จะได้ขั้นตอนปรุงรสชาติให้แซ่บๆนัวๆอีกขั้นหนึ่งต่อไปครับ น้ำกะทิเดือดพอดีครับ มาปรุงรสครับผม ขาดบ่ได้สิ่งแรกคือผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย หรือว่าใส่ตามใจชอบ ถ้าว่าบ่กินก็บ่ต้องใส่นะครับผมก็แซ่บนัวคือกันนี่เติมด้วยน้ำตาลทรายเพิ่มความหวานสัก นิดหน่อยอ่ะ ตามด้วยน้ำปลาเพิ่มความเค็ม บ่ต้องมีเครื่องปรุงเยอะแยะแล้วครับผม นี่เอาแค่ตามที่มีแค่นี้ครับ เพราะว่าน้ำกะทินี่เขาก็มีรสชาติหอมหวานของกินของน้ำกะทิของเขาอยู่ตัวอยู่แล้วครับ มามาชิมรสชาติดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าแซ่บนัวพอดีหรือยังครับผม โอ้หวานๆเลยครับ อืม แซ่บครับแจ่มๆบ่ต้องปรุงเพิ่มครับ นี่ ใส่ใบชะพลูสดๆจากสวนเลยครับ ใส่ลงไป นี่ครับผม โอ้โหกลิ่นหอมหวนเลยครับอืม ชวนหิวชวนอยู่ชวนกินเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวมื้อค่ำมื้อนี้ แกงกะทิ ใบชะพลูใส่ตีนหมูต้มเปื่อยๆครับแซ่บนัวขนาดไหนมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟนำกันเด้อครับมื้อนี้ครับผม นะจะได้มาตักกินตักชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟข้าวสวยร้อนๆครับ จิแซ่บนัวขนาดไหนครับนี่ ออเดิร์ฟเน้นเลยครับนี่ ใบชะพลู ครับ กับ ตีนหมูต้มเปื่อยครับผมโอ้ร้อนๆเลยครับ ควัน ไอควันร้อนนี่หุยขึ้นเลยครับอืม เน้นผักครับนี่ใบชะพลูพระเอกกับข้าวมื้อนี้ครับ ต้องเป่ากันครับฮ้อนมากครับ อืม แจ่มเลยครับ แซ่บนัวเข้ากันดีครับ น้ำกะทิ กะตีนหมูเปื่อยกำลังพอดีเลยครับนี่ กินนุ่มๆแซ่บๆด้วยครับ นี่ครับพริกแกงซึมเข้ากันเลยครับนี่ กะตีนหมูเปื่อยนะครับ โอ้เข้ากันมากครับผม นะแจ่มเลยครับ อือหือ อืม จัดการจัดการครับผม โอ้ของแซ่บครับของแซ่บประจำบ้านครับนี่กินเฮ็ดกินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้นครับนี่ นะ อืม แซ่บนัวมากครับผม อย่างไรก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันนะกันนะครับผม ในเมนูที่ทำกินตามแบบบ้านๆของเรา นี่ครับผม แกงกะทิใบชะพลูครับ ใส่ ตีนหมูต้มเปื่อย สีสันน่าอยู่น่ากินนะครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ